ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ กลางป่า โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยปลูกผัก ผลไม้ และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆ แม่ไก่นั้นมีลูกทั้งหมด7ตัว ทุกๆเช้า ตาจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่และลูกๆจิกกินอยู่เสมอ กุ๊ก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  มากินข้าวเร็วลูก ตาพูด พร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น หลายวันต่อมาระหว่างทางกลับจากสวน ตาก็ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับยาย ยายยาย นี่ยายจ๋ารู้ว่าเปล่า ระหว่างที่ฉันน่ะนะกำลังเดินกลับจากสวน ฉันไปพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ พรุ่งนี้เราเอาอาหารไปให้ท่านฉันดีไหม
เป็นความคิดที่ดีนี่ตา แถมตอนนี้แม่ไก่กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบ 300%
แม่ไก่ได้ยินที่ตากับยายคุยกัน จึงไปบอกกับลูกๆ ลูกๆ ฟังแม่นะ แม่กำลังจะถูกตากับยายนำเอาไปทำเป็นอาหารแล้ว ยังไงเดี๋ยวสักวันเราก็อาจจะได้เจอกันอีกครั้ง ยังไงลูกๆก็ต้องตอบแทนบุญคุณของตากับยายนะ แม่ไก่สั่งเสีย แม่จ๋า แม่จ๋าไม่ไปได้ไหม ลูกไก่ถาม ไม่ได้หรอก เราต้องตอบแทนบุญคุณของตากับยายที่เลี้ยงดูเรามานะ เช้าวันต่อมา ตากับยายก็นำแม่ไก่ไปทำเป็นอาหาร และนำไปถวายพระ พอตากับยายไม่อยู่บ้านแล้ว พวกลูกไก่ก็มองไปที่กองไฟที่ยังไม่ดับ แล้วพากันกระโดดเข้าไปในกองไฟพร้อมกัน ด้วยความกตัญญูเลยทำให้ลูกไก่กลายเป็นดาว7ดวงบนท้องฟ้าที่เรียงกันส่องแสงระยิบระยับยามราตรีที่พวกเราทุกคนเรียกกันว่าดาวลูกไก่